Z T V.
สวัสดีครับพวกเราสองคนนะฮะในช่วงของ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ โจทย์วันนี้ที่อยากจะถามพี่ยุทธเลยนะฮะ
ครับ
มีครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งนะครับทำธุรกิจเล็ก
ครับ
ๆ ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขาอยากจะมีรถคันแรกเอาไว้ใช้งาน
ครับ ครับ
มีวิธีการแนะนำเขายังไงดีครับ ให้เลือกรถคันแรกฮะ
ปกติตอนที่เราจะซื้อรถยนต์หนึ่งคันลูกค้าน่าจะมีวิธีการตั้งความมุ่งหมายที่อยากจะซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยอยากได้อะไรบ้าง
ครับผม ครับ ครับผม
ทีนี้สิ่งสำคัญจะมาจากหลายหัวข้ออย่างเช่นนะครับ
อืม
ต้องการรถยนต์ที่ใช้งานแล้วก็มีพื้นที่ใช้งาน
ครับ
สองคือต้องการรถยนต์ที่มีสมรรถนะที่ดี
ครับ
รวมถึงการใช้งานที่ไม่เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงในอนาคต
ครับอืม
และรวมถึงรถยนต์ที่ให้ความปลอดภัยนะครับ
อืม
ส่วนตัวก็ยังอยากจะแนะนำว่าถ้าท่านจะซื้อปิกอัพ
อืม
นั่นก็คือรถยนต์ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานแบบครบรอบด้าน
ครับผม
บางท่านมองว่าซื้อรถปิกอัพแบบตอนครึ่งประตูด้านข้างเปิดได้แล้วก็พอนั่งได้
อืม ครับผม
ก็อยากเรียนว่าอันนี้คือสุดแท้แต่ท่านจะเลือกนะครับถ้าท่านประสงค์ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นความปลอดภัยขั้นสูงขึ้นไปอีก
ครับ อืม
ท่านสามารถที่จะเลือกซื้อรถยนต์ที่เป็นแบบปิกอัพแบบสี่ประตูก็ได้
อืม
การที่จะเลือกซื้อใช้ปิกอัพแบบสี่ประตูนั้นหมายความว่าท่านสามารถนั่งโดยสารห้าที่นั่ง
ครับ
ทุกที่นั่งมีเข็มขัดนิรภัยพร้อมๆกับท่านสามารถใส่ที่นั่งเด็กที่เรียกว่าคาร์ซีทก็ได้
อืม ครับ
ถ้าเรามองในบริบทของการใช้รถปิกอัพ
ครับ
รถปิกอัพสองประตูนั้นเป็นรถบรรทุกที่ออกแบบมาเพื่อนั่งโดยสารแล้วก็ขนของ
ครับ ครับ
ภาษีรถยนต์ก็คือไปเข้าข่ายในรูปแบบแบบหนึ่งซึ่งเป็นการเสียภาษีสัมปทานมิตรที่ไม่แพงเลย
อืม ครับผม
อย่างที่สองก็คือภาษีประจำปี
อืม
ก็ตกคันละพันบาท
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรถปิกอัพสี่ประตูของ isuzu บ้าง
อืม
ถ้าท่านเลือกซื้อใช้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านเลือกซื้อเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
ครับ
สี่ ประตูมีความเป็นรถยนต์ประเภทที่หนึ่งรยหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นจากป้ายเขียวเมื่อสักครู่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นป้ายสีดำ
อืม ครับ อืม
ก็คือใช้ตาม ซี ซี เป็นพิกัดในการจดทะเบียนแล้วก็ต่อภาษีรายปี
อืม
เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า สี่ ประตูนั้นภาษีรายปีประมาณ สองพันห้าร้อย บาท
ครับผม
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรานั้นประหยัดค่าใช้จ่ายได้แน่ๆ
อืม
แล้วก็นวัตกรรมทางเทคโนโลยีครับก็ไปไกลมากๆ
ครับผม
ก็คือเป็นรถที่ตอบโจทย์ครบหมด
อืม
มีความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน สิบ หัวข้อนะครับ หมายความว่า Airbag เอ
อืม
บี เอส อะไรต่างๆมาครบหมดในนี้
มาครบ
และรวมถึงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า
ครับ
มาพร้อมๆกับเกียร์อัตโนมัติทุกรุ่น
อืม
ถ้าท่านซื้อปิกอัพ isuzu แบบหัวเดี่ยว
ครับ
ตอนครึ่งสี่
อืม
ประตู เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เนี่ยมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกทุกๆรุ่นเลย
อ๋อ
แล้วก็ความปลอดภัยที่เรียกว่า Basic Safety นั้นมาครบทุกรุ่นอีกเช่นกัน
แต่ถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ถ้าช่วงทำมาหากินเลยนะ
ครับ
ซ่อมถูกใช้ทนประหยัดน้ำมันอันนี้ตอบโจทย์แน่นอน
ครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นคือเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไอเสียก็ต่ำ
<laughs> ครับพี่ อืม ส่วนตัวเนี่ยที่พูดมาเนี่ย isuzu ตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้เลยครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับ
ครับ
ในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ